ครับ สวัสดีนะครับ จากช่องโหร สุขุมหนึ่ง พึ่งพาธรรมแนะนำดวงนะครับ วันนี้นะฮะ เราก็ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการทำนายดวง นะครับ แนะนำดวงชะตา และ ใครที่มีปัญหาเราก็ใช้ วิธีการแนะนำให้ ทำยังไงให้ท่าน เบาบางลงเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์นะครับ วันนี้ผมก็ มานำเสนอ เกี่ยวกับ ราศีมีนนะครับ ทำนายลัคนาราศีมีน ให้ ท่านนะครับ ยังไงก็ ติดตาม รับชมแล้ว กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ จะจะขอบคุณมาก ครับ ดาวที่ปรากฏอยู่บน กระดานนะครับเป็นดาวจรณปัจจุบันนี้ ครับผม ครับ มีณปัจจุบันนี้มีดาวศุกร์เป็นเกษตร ที่ราศีพฤษภานะครับแล้วก็มีดาวราหู เป็นเกษตรอยู่ราศีกุมและมีดาวราชาโชคอยู่ราศีมิถุนซึ่ง ซึ่งอะไรครับซึ่งกุม กุมอยู่กับ ดาวพฤหัสครับ ครับผม ก็จะมาทำนายนะครับ จะเริ่มทำนายที่ตัวตนของปัจจุบันของท่านราศีมีนก่อนนะครับ ดาวเนี้ย เป็นดาวโดยรวมนะครับเป็นดวงโดยรวม ฉะนั้น การ ดวงโดยรวมเนี่ยก็ ก็ต้อง มันจะไม่ ตรงทุกกรณีนะครับมันก็คือ โดยรวมก็บอกอยู่แล้วว่าโดยรวม แต่ว่า ถ้าเกิดจะให้ ถูกต้องตรงบุคคลเลยก็ ก็ต้อง ดูดวงส่วนตัวกันนะครับ หรือดู วันเดือนปีเกิด สถานที่เกิดของท่าน นะครับ ตาม ดวงดาวปัจจุบันนะครับตัวตนของท่านตัวตนของท่านก็คือราศีมีนที่ปัจจุบันนี้มีดาวเจ็ด มาคุมอยู่ มากุมลัคนาท่านอยู่นะครับ ลัคไอ้ดาวเจ็ดเนี่ยปกติถ้าเกิดมากุมเนี่ย โดยดาวทั่วไปหรือคนอื่นที่มีดาวมากุมลัคนา ดาวเสาร์มากุมลัคนาตัวเองเนี่ย มัน เขาบอกว่าดาวเสาร์คือเป็นดาวแห่งโทษทุกข์ ครับผมเป็นดาวแห่งโทษทุกข์ก็จริง กับราศีคนอื่น แต่ ราศีมีนเนี่ยครับ ราศีมีน ราศีมีนนะครับ ดาวเสาร์ดวงนี้หรือดาวหมายเลขเจ็ดเนี่ยครับ อ่าคือ ดาวลาภะ ของ อ่า ครับเป็นเป็นลาภะนะครับเนี่ยครับตามนี้ครับเป็นลาภะของ ลัคนาราศีมีน พอ มากลุ่มเนี่ยครับถามว่า ยังไงมีผลไหม มีครับดาวเสาร์ก็คือจะทำให้อ่าคือเหน็ดเหนื่อยยุ่งยาก นิดนึงครับแต่ว่าทำไมแต่เป็นลาภะ คือเขาก็บอกอยู่ในตัวการจะได้ ลาภะมาลาภมาก็ต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยครับแต่ดาวเจ็ดตรงนี้เป็นดาวใหญ่เหน็ดเหนื่อยแล้วอะไรครับได้ผลที่ดีเพราะดาวเจ็ดเป็นดาวขนาดใหญ่ต้องสู้ฝ่าฟันนะครับแล้วจะท่านจะมีลาภผลขึ้นมานะครับอ่าครับต่อไปครับ ดาวตัวตนของท่านเนี่ยครับอ่า จากนี้ไปตอนปัจจุบันนี้นะครับไปอยู่พันธุ พันธุ ซึ่งไปกุมอยู่กับ ดาว อาทิตย์ อาทิตย์เนี่ยครับ ถามจริง จริงๆแล้วก็เป็นทั้ง คู่อริและ ดาวคู่มิตรนะครับ เป็นทั้งมามาจากเรือนอรินะครับมาจากเรือนเรือนอริตรงนี้แต่ เป็นดาวคู่มิตร ถามว่า จะทำนายว่ายังไงครับ มากุมกัน ท่าน จะต้อง ต่อสู้ฟันฝ่านะครับอริคือการต่อสู้ฝ่าฟัน และ จะได้รับสิ่งที่ดีงามตอบแทนกลับมา อย่างมากนะครับ ดาวดาวเสาร์ก็เป็นตัวยืนยันอยู่แล้วครับว่า ดวงชะตาช่วงนี้ท่านจะ มีลาภผลแล้วก็ มี ต้องต่อต่อสู้ฝ่าฟัน ทั้งไอ้ ดาวอาทิตย์ก็มาเป็นตัวยืนยันนะครับตัวยืนยันท่านว่า ต้องต่อสู้ฝ่าฟันและจะประสบความสำเร็จที่ดีเยี่ยมครับ ครับ ท่านจะประสบ โชคลาภมั่นคงนะครับแต่ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับอุปสรรคบางประการ และจะได้รับผลสำเร็จที่ดีงามต่อไปในชีวิตครับวางรากฐานไว้นะครับตอนนี้ต่อไปจะจะดีนะครับ เป็นการต่อสู้ ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับครับต่อมาครับก็คือ อดูเรื่องการเงินของ ดาวราศีมีนกันนะครับ ราศีมีนเรื่องการเงิน ก็คือกระดุมพระครับกระดุมพระก็ เป็นเลขสามไปตกอะไรครับ หรือดาวอังคาร ไปตกก็เนี่ยฮะกระดุมพระ ไปตกอริ กระดุมพระเมื่อไปตกอริแล้วก็ ดาวจังหวะสองนะครับ ไปตก อะไรครับไปตกพันธุแล้วไปไปกุมอยู่กับ ดาว ศุกร์ไม่ใช่ครับดาวพฤหัสซึ่งเป็น ตนุหรือตัวตนของท่าน จะไอ จะได้อ่านความหมายนี่ว่าไงครับเขาอ่านโดยรวมแล้วก็คือ อ่า กระดุมพระอริพันธุตนุ ตนุนี่ยัง ยังมีดาวหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี้ยไอไอไม่ใช่ดาวดาวหนึ่งครับเป็นดาวอาทิตย์ซึ่งได้ตำแหน่งอะไรครับได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับอืมถามว่าดีไหมดีสิครับ อ่า จะต้องได้ได้ดีนะครับก็คือถ้าเกิดอ่านคำแปลโดยรวมของ ไอ หมู่เรือนหมู่ดาวพวกนี้ก็คือท่านต้องต่อสู้กับอุปสรรค บ้างบางประการนะครับแล้วจะทำให้ตัวท่าน ตัวท่านเองนะครับตัวตัวต้นท่านเองจะประสบความสำเร็จที่ดีงาม ครับสู้นะครับ แนะนำให้ราศีมีนสู้อย่าท้อถอย นะครับ เอ่อเรื่องการเงินต่อไปท่านจะมั่นคงแข็งแรง ดีมากนะครับ ถ้าถ้าเกิดท่านปูพื้นปูพรมไว้ณตอนนี้ต่อไปมาเรื่อง การงานนะครับการงานคือดาวกัมมะครับหรือหรือเป็น ดาวพฤหัสเหมือนกันก็คือ คล้ายๆตัวตนท่านเหมือนกันนะครับก็ การงานก็คือ อ่านว่า กัมมะ นะครับ กรรมะมาบวกอะไรครับ บวกพันธุนะครับกรรมะเนี่ยมาอยู่ที่ เรือนพันธุนะครับ เรือนพันธุแล้วก็มีอ่า มีดาวอริมาร่วมกลุ่ม ดาวอริมาร่วมกลุ่มอ่า ก็คือได้ตำแหน่งราชาโชคครับ อ่าเป็นดาวอริก็จริงนะครับ แต่ได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ได้อะไรครับ อ่า อ่าจริงๆแล้วเขาเป็นคู่มิตรกันนะครับคือมันก็บ่งบอกว่าต้องต่อสู้ดิ้นรนแล้วจะประสบความสำเร็จดีนะครับเรื่องการงานอ่านโดยรวมก็คือ อ่ากรรมพันธุอริ ตนุ ซึ่งมีราชาโชคมาร่วมกลุ่มตนุหรือตัวตนแล้วก็ปุตตะ เขาบอกอ่านโดยรวม คำทำนายจะออกมาว่าการงานจะมั่นคงประสบสำเร็จ ด้วยพลังใจการต่อสู้ของคุณคุณต้องมีพลังใจในการต่อสู้ ด้วยตัวคุณเองนะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จดียิ่งครับ สู้ครับฝ่าฟันครับ ตัวตนการงานท่านเป็นดาวดวงเดียวกันต้องสู้ สู้แล้วอืมรับรองต่อไปในอนาคตท่านดี นะครับอ่า ความ ความรักของท่านนะครับความรัก อ่าความรักก็คือ อ่า ดาว ดาวสี่ปัตตนิดาวความรักนี่จะมีอีกเรือนหนึ่งคือเป็นพันธุนะครับเป็นพันธุเหมือนกันอ่า จะอ่านว่า ความรักจะอ่านว่า อ่า ความรักของท่านจะคือจะอ่านด้วย ว่า ไปอยู่นี่ครับดาวท่านไปอยู่ที่เรือนปุตตะ นะครับเรือนปุตตะแล้วมีมีอะไรมาร่วม กับดาวพุธที่เรือนปุตตะ คือดาวพระเกตครับ ปุตตะบวกดาวเกตแล้วก็ มีแล้วไปอยู่ ดาวอีกจังหวะหนึ่งไปอยู่ที่ เรือนสุภกัมมะนะฮะเรือนสุภะ แล้วก็ อีกทีก็ไป ไปอยู่ที่ เรือนตัวตนเรือนอรินะครับก็จะคือว่า จะอ่านดาวออก อ่านดาวและเรือนออกมาว่า ความความรักใครที่มีคู่ ครองอยู่ปัจจุบันแล้วพยายามรักและถนอมน้ำใจกัน และให้อภัยกันนะครับ ชีวิตรัก แล้วชีวิตรักท่านจะดำเนินไปอย่างราบรื่น นะครับ ใครที่ยังไม่มีคู่ครองจะมีรักใหม่เข้ามาใครที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับจะมีรักใหม่เข้ามารักครั้งเก่า หรือใหม่ ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยถนอมน้ำใจกันนะครับและความรักท่านจะประสบความสำเร็จเอาละครับ มาแนะนำการ ทำบุญเสริมดวงชะตากันนะครับ สำสำหรับของเราเนี่ย ในช่วงต่อท้ายเนี่ยเราก็จะมีให้ท่านทำบุญ เสริมดวงชะตากันไปนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีของท่านต่อไปนะครับ ครับข้อแนะนำที่หนึ่งนะครับ นำทองคำเปลวจำนวนห้าแผ่นนะครับทองคำเปลวเนี่ย ต้องเอาเป็นทองคำเปลวแท้ไอ เขาเรียกเป็นทองคำแท้ก็แผ่นหนึ่งตก ห้าบาทสิบบาทโดยประมาณนะครับ จำนวนห้าแผ่น จะ แผ่นใหญ่แผ่นเล็กก็ได้ครับไม่ไม่ได้มีข้อกำหนดนะครับเอาให้ได้ห้าแผ่น นำไปติดที่พระประธานหรือพระปางสมาธิพระประธาน ไม่ว่า ตามวัดใกล้บ้านท่านหรือไม่สะดวกนะครับ พระปิดพระประธานที่บ้านท่านก็ยังได้นะครับ เป็นพระปางสมาธินะครับ อธิษฐาน ท่านอธิษฐานนะครับให้ชีวิตประสบความสำเร็จดีงาม แล้ว พอทำเสร็จ พยายาม นึกถึงลมหายใจเข้าออกตัวเองนะครับสักคู่หนึ่งครับ พอได้สักคู่หนึ่ง ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดมีโอกาสก็ พยายามระลึกลมหายใจเข้าออกอยู่เรื่อยนะครับแล้ว ท่านจะ พบกับความสุข ในชีวิต นะครับ ใครที่ประสบปัญหาเรื่องรักนะครับ เอาคนที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องความรักนะครับ ไปตาม ร้านขายเครื่องครัวหรืออะไรก็ได้ครับ หาช้อนส้อมสแตนเลสนะครับเน้นอยากให้เป็นช้อนกับส้อม ที่เป็นสแตนเลสนะครับเขาจะได้ อยู่ยงคงถาวรแล้วก็ ไม่ขึ้นสนิมไม่ไม่ผุพังง่าย นำไปถวายพระนะครับ ถวายพระ เวลาตักบาตรพระหรือถวายพระที่เดินมาก็ได้ครับไม่ไม่ได้ตักบาตรก็ขอถวาย ท่านตอนท่านบิณฑบาตครับถวายส้อม สองคู่นะครับช้อนกับส้อม สองคู่คู่ละ คู่ละองค์นะครับถวายให้พระสององค์ แล้วท่านก็จะอ่าจะจะช่วยให้ ดวงชะตาที่ ขัดสนวุ่นวายเรื่องความรักเรื่อง อะไรต่างๆก็จะจะดีขึ้นอ่าครับขอบคุณมากครับ อ่าอย่าลืมกด ติดตามกด แชร์ให้ผมด้วยนะครับ อ่า ครั้งต่อไป มารอดูราศีเมษกันต่อไปครับขอบคุณครับ